นี่ โอ้โห สีน้ำเงินนะคะทุกคน ทั้งบนทั้งล่างเลย ไหนดูดิ ไปค่ะดีไซน์ วันนี้มาทำอะไรอีกแล้ว
สียาง
เปลี่ยนสียางอีกแล้วนะโห ถึงเวลาแล้วใช่ไหม เดือนหนึ่งแล้วนะ ไหน ตอนนี้เป็นสีอะไรนะ
สีชมพู
ด้านบนเป็นสีชมพู ด้านล่างอะ ด้านล่างสีชมพูกับส้มเนาะ ไป
ไม่ใช่
ฮะ
ชมพูกับม่วง
อ๋อ ชมพูม่วง ไป เดี๋ยววันนี้ไปเปลี่ยนสียางนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นสีอะไรนะคะทุกคน ไป ตอนนี้เลยเวลานัดแล้วค่ะ ไปเลย ไหน <laughs> ก็ได้อยู่มั้ง
แค่นี้ก็ดูไม่ออกงั้นเหรอ รู้อยู่แล้วล่ะนะ กระจอกงอกปานนั้นก็ต้องดูออกสิว่าไม่ใช่ 12 อสูรจันทรา
เสร็จแล้วรวดเร็วทันใจ มาดูดิ <laughs> สวยอยู่ เสร็จแล้ว ขอดูหน่อย คือรอบนี้เหมือนเราจะใส่สีที่ไม่เคยใส่มาก่อนใช่ไหม มา ขยับมา ตรงนั้นมันร้อน พัดลมแอร์ ไหนดูดิ นี่ โอ้โห สีน้ำเงินนะคะทุกคน ทั้งบนทั้งล่างเลย ไหนดูดิ ข้างบนเป็นเชน ข้างล่างเป็นโอริงแบบนี้ ถูกใจไหม <laughs> เปลี่ยน
ใส่สีรุ้ง
เปลี่ยนสียางพร้อมกับผมทรงใหม่ด้วยนะ วันนี้เพิ่งไปตัดผมมานะ <laughs> โอเค ไป พร้อมเล่นสงกรานต์ บ๊ายบาย